ครับสวัสดีครับผมวันนี้พา เพื่อนๆมาชมสวนครับผม สวน ที่จังหวัดพังงาครับผม ผมไม่ได้ลองมา หลายเดือนนะครับผมมาถาง สวนหน่อยครับผม ก็ถางไปเรื่อยครับผม ตอนนี้ก็ได้เยอะแล้วครับผม ด้านบนนู้นว่าจะปลูกปาล์มครับผม ปลูกปาล์มครับตอนนี้ก็เป็นต้น เป็นสวนที่ปลูกอันนั้นครับหลายๆอย่างครับผมมี กล้วยบ้างมี ทุเรียนบ้างทุเรียนด้านบนครับ ทุเรียน มี ต้น ผักเหมียงครับผักเหมียงผักภาคใต้ครับผม ยอด แกงกะทิอร่อยครับผม หรือว่าลวก กินกับน้ำพริกก็ได้ครับ อร่อยเลยครับ เป็นผักทางภาคใต้ครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดพังงาครับผม ต้นผักเหมียงครับผม ผมพาไปดูยอด ต้นผักเหมียง มียอดไม่ค่อยมีครับเดี๋ยวไปดูตัวมี ทุเรียนยังต้นยังเล็กอยู่ทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองครับผม ฝั่งนี้ยังถางไม่เสร็จครับ <laughs> นี่ครับยอด ผักเหมียงครับ แต่ประมาณนี้ครับเนี่ยครับยอดผักเหมียง ผักเหมียงหรือบ้านผมเรียกยอดเขลียงครับ เป็นผักทางภาคใต้ครับผม มาถางไปเรื่อยๆครับ วันละนิดละหน่อยครับ ไม่ได้ลองมาครับผมอยู่ระยองครับก็เพิ่งลองมา ที่บ้านพังงาครับผม เริ่มเตียนขึ้นเยอะแล้ว <laughs> ทำไปเรื่อยๆครับ มี หลายๆอย่างปลูกกันครับ มะนาว ก็มี <laughs> ลูกแล้วมะนาว แป้นพิจิตรครับ กล้วย มีหลายๆอย่างครับผลไม้ ทุเรียน นี้ปลูกได้ 2-3 ปีแล้วครับท่าน 2-3 ปีแล้ว แล้วก็มะปริงครับ มะปริง มีต้นทุเรียน พันธุ์สาลิกาเอามาปลูกต้นนะครับ สาลิกา พันธุ์สาลิกาข้างบนครับ มีทุเรียนครับ ทุเรียนด้านบน ไม่รู้ปีนี้จะออกลูกเปล่าครับ ปีที่แล้วเป็นอยู่ ที่แล้วออกลูกหลายลูกอยู่ครับ ทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านครับพื้นเมืองครับ ครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม สวัสดีครับ